คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์นะผม แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ มาดูใบแรกนะผมของอาจารย์เรนโบว์นะครับผมธีรพลนะครับ เข้ามาแล้วนะผมติดต่อกันนะครับ8งวดซ้อนนะครับ งวดวันที่30นะครับผมธันวาปี63นะครับ อาจารย์ให้นะครับผม606162นะครับ707172นะครับ808182นะครับผม หวยออก628นะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับผม อาจารย์ให้นะครับ93 94 95นะครับ03 04 05นะครับ13 14 15นะครับผม แล้วหวยออกนะครับผม395นะครับล่าง15นะครับ ถูกทั้งบนนะครับผมถูกทั้งล่างนะครับ งวดที่แล้วนะครับ มาดูงวดนี้นะผมประจำวันที่1นะผมกุมภานะครับผมปี64นะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับ26นะครับ27นะครับ28นะครับ36นะครับ37 38นะครับ46 47 48นะครับ แล้วอาจารย์ให้ ตัวกันมานะครับ56แล้วก็57นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับผมของอาจารย์เรนโบว์นะครับผมธีรพล ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะผม กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ